Hit the beat and take it to the verse now.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับpukkardอีกแล้วค่ะ วันนี้pukkardจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่pukkardเพิ่งได้มาใหม่ ซึ่งpukkardไป workshop กับเขามาด้วยเป็นกิจกรรมของ CA นะคะ CA จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อ ให้เราได้พบปะ สังสรรค์รู้เทคนิคการแต่งหน้าจากกูรูของเรานั่นเองก็คือพี่มดนั่นเอง เดี๋ยวpukkardจะขึ้นรูปให้ดูนะคะตอนหลัง แต่ว่าวันนี้pukkardได้เทคนิคการแต่งหน้ามาเยอะมาก วันนี้pukkardแต่งหน้าด้วย นี่ อันนี้แต่งจากที่ workshop ของ CA นะคะ ซึ่งไปร่วมกิจกรรมมาของ CA ผ่านทาง Facebook นั่นเองของ CA โอเค วันนี้pukkardได้ test ของ CA มานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทดลองของ CA คือนี้ เป็นสีชมพู CA ซึ่งในนี้จะมีประมาณ 5 ตัวตัวอย่าง ที่เขาให้มา ตัวแรกเลยก็คือเป็นอันนี้เลย เป็น True White Plus Two Way Foundation นี่เบอร์สี 21 ที่pukkardได้มา แต่ว่าตอนลองแต่งที่ workshop กับpukkardใช้เบอร์สี 22 อันนี้ 1 ตัว เป็นตัว test ก็เป็นเล็กๆ ทดลอง 1 ตัว ก็ตัวต่อไปเป็น อันนี้ เป็น True White Powder Block UV มี SPF 40 PA บวกบวก ซึ่งวันนี้pukkardก็ใช้ แต่ว่าไม่ได้ใช้ตัวนี้ จะใช้เป็นตัวนี้แทน ตัวนี้เลยค่ะ ก็มันจะทำให้หน้าดูสว่างขึ้น ใช้ตัวนี้ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ CA นี่ดีมากๆเลย รู้สึกว่าใช้แล้วชอบ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าค่อนข้างรีบนิดนึง ตัวต่อไปก็จะเป็น True White Cream เป็น True White Cream เป็นกระปุกเล็กๆ ไว้แต่งไว้ ก่อนแต่งหน้าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ตัวใหม่ นี่ เป็น Pore Smoother ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง แต่ว่าไปดูข้างในกัน ก็เดี๋ยวแกะออกมา ก็จะเป็น เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู กันนะคะ ก็แกะออกมา อ๋อ น่าจะเป็น ช่วยเพิ่งรูขุมขนหรือเปล่า เป็นแบบ ทดลองมา อันนี้ค่ะ ภาพตามภาพเลย ก็คือแบบ ให้รูขุมปิดปกปิดรูขุมขนหรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้น ของ CA ตัวสุดท้ายก็จะเป็น Deep Cleansing Oil Deep Cleansing Oil เห็นไหมคะ นี่ Deep Cleansing Oil ก็ได้มา5ตัว ซึ่งก่อนการแต่งหน้าของผักกาดนี้ ก็จะใช้ ตัวนี้ด้วย ใช้ตัวนี้1ตัว เป็นตัวนี้ เป็นผลิตภัณฑ์อันนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เซตของอันนี้ แล้วก็จะมี Foundation Two Way แต่ว่าผักกาดใช้เบอร์ 22 ตอนนี้ได้เบอร์ของ 21 มา ก็ลองแต่งหน้า ซึ่งชอบอยู่หลายตัวมาก แต่ว่า ไม่ได้ซื้อมารีบ ชอบตัวแรกคือก่อนแต่งหน้านี่เขาจะให้เราล้างเครื่องสำอางออกให้หมดก่อน ชอบ cleansing gel ของเขา ซึ่งทำแล้ว เวลาล้างหน้าเสร็จเนี่ย เวลาถูไปพอเราเช็ดหน้าเสร็จออก มันหน้ามันนุ่มมากเลย นุ่มนุ่มนุ่มมากๆเลย ก็ชอบตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวที่2ก็จะเป็น อายไลเนอร์ อายไลเนอร์เป็นแบบ ดินปากกาเหรอ ปากกาแบบเขียน ซึ่งมันเส้นมันบาง เล็กมากแล้วก็ติดทนด้วย อันนี้ชอบแต่ว่าเดี๋ยวว่าจะไปสอยมา แต่ว่า วันนี้ผักกาดรีบจริงๆก็เลยกลับมาก่อน ไม่ได้เดินอะไรเลยก็เลย กลับมา แล้วก็แต่งหน้ามาด้วย เดี๋ยวผักกาดจะลงรูปให้ดูตอน สุดท้ายนะคะว่าออกมาเป็นโทนไหน วันนี้แต่งเป็นราศีกัน ราศีกันจะออกเป็นโทนม่วงอมชมพู แต่วันนี้ผักกาด แต่งโทนม่วง แก้มชมพู ปากชมพู พี่มดบอกว่าให้แต่งแบบนี้ก็เลยแต่งออกมาอย่างนี้ ก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ของ CA ไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีกิจกรรมดีๆก็เข้าไปดูที่ CA Cosmetic Surgical Thailand นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถร่วมกิจกรรมได้ โอเคค่ะ วันนี้ผักกาดก็จบการรีวิวเท่านี้ก็ พบกันโอกาสหน้า โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Better release, yeah, I'm begging you for mercy.
You look at me and think we're the same kind, 'cause you don't got what I got in mind.
Just why won't you
I want a bit more than I'm asking for, but I just don't want to waste my time.
release me?
You think that I
I'm begging you.